ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ กามื้อนี้บ่าวแอกำลังสิเดินทางไปบ้านปะกล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ มื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาซื้อสังกะสีแล้วก็ฝากระจาดไปให้ทางครอบครัวไอ้ส่งเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีทาง พระอาจารย์เพิ่นได้ ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้ซื้อกระถางใส่น้ำมาให้เพิ่นแล้วก็ซื้อรองเท้ามาให้แล้วก็ มักพริกเนาะหรือว่า พวกผงชูรสบ่หยังบ่แล้วก็เกลือนำพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิซื้อไข่ไปให้เพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องไว้ ก็มื้อนี้พ่อแม่ก็กำลังอยู่ที่ห้านพวกขายสังกะสีเนาะกำลังสิเข้าไปส่งเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุญขอบคุณทั้งพระอาจารย์หลายๆเด้อก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเนาะก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่น สมดังความปรารถนาก็ขอให้เพิ่นเจริญเจริญขึ้นเด้อก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้เอาสังกะสีขึ้นไปเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เอกก็ได้จ้างรถเพิ่นเนาะเจ้าของห้านนี่แหละ จ้างเพิ่นเนาะ โอเค
ได้คือเวียก
ก็เสื้อดำนี่ก็เป็นน้องชายบ่าวแอเอง ก็ให้เพิ่นได้ยกเท่าแรกก็เป็นตากล้องให้บ่าวแอเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยต้องผู้หนึ่งขึ้นเทิงบ่ เอาขึ้นไปได้ใช่
ไปทางรถไปทางนั้นไปทางนั้นคอยไหม
ก็ใกล้สิแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังเหลือจากแผ่นก็สอง ยังสองบ่10แผ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง10แผ่น10แผ่น
ยังสอง
ยังสอง เกือบหมดเนาะ รอบหน้ายันหมดอยู่นี่
เออ เทื่อละร้อย
เทื่อละร้อยเออ
พอมันฮอกพุ่งสูง
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตาม อยู่เฮือนไปเลยเพราะว่าบ่เอกก็สินำทางเพิ่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นให้ขับรถนำหลังพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวไปพ่อเพิ่นอยู่เฮือนเนาะโอเคได้มาฮอดเฮือนฮอดซาน เพิ่นเป็นเที่ยเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
งัดลงพุกงัดลงพุกงัดลงข้างมันขึ้นรถ
งัดลงเลยเด้ ก็มื้อนี้บ่เอกก็ได้ซื้อไอ้ ไข่น้ำแล้วก็รองเท้ามาให้เพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อรองเท้าแล้วก็ ผักเพชรแล้วก็กระถางใส่น้ำเนาะ กระถางใส่น้ำก็สองใบแล้วก็มีขันตั้งน้ำอีก
เออทิ่มลงทิ่มลงทีละแผ่นทีละแผ่นก็ได้ มันพักดอกนี่
ปลดมันปลดข้างบ่ได้บ่ พ่อ ปลดข้างบ่ได้บ่
มัน หันกระแจออก
เออมันได้หันกระแจเนาะ โอเค ลองมันบาดมือเด้อ
ไปไปจับไป
เออเจ้าไปจับ
จับไป
จับไป
จากนั้นมันจะเห็นแบบนี้จากนั้น มันสิเพก่อน ยกไปในนี่ที่มือแบบนี้เอา พี่
อืม
เอาลงแผ่นก่อนตัวนี้ เอาลูกเธอแผ่นก่อนก็ได้
เออมันจะบ่นักกว่านะ พวกช่างมันไปได้ไปกินข้าวบ่ เพิ่นไปกินข้าวบ่
นั่นแหละเขาไม่ทาแล้วที
<laughs> เอาไม่ทาแล้วเด้ <laughs> ก็ เพิ่นก็ขึ้นโค้งแล้วพอดีเนาะเพิ่นก็ท่าบ่ตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้อง ท่าตั้งแต่เช้า โอเคก็ใหญ่สมควรอยู่พ่อพี่น้อง ก็เพิ่นก็ เดี๋ยว ตัวนี้เฮาก็สิได้ต่อออกมาเนาะต่อเป็นแซกเป็นหยังออกมาพ่อพี่น้อง ต่อแซกต่อหยังออกมา ก็มื้อนี้ก็น่าจะเพิ่นสิมุงโตเฮือนใหญ่ก่อนแล้วก็แซกก็น่าจะเพิ่นไปเรื่อยไม้มาเพราะว่าไว้ก็ได้จ่าย ค่าไม้แล้วเนาะวานนี้ก็ได้ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาเนื้อเราซานเพิ่นไปที่เรียบร้อยเนาะก็หลังจากเขาได้เอาฝาเอาหยังลงเนาะเขาก็ สบายดีกล้องมาได้ สบายดีเนาะก็ซื้อไข่มาให้เนาะแล้วก็เอาพวกนั้นไปก็ได้ เอาไปทาง ซื้อไข่แล้วก็ซื้อรองเท้ามาให้เนาะ ไปพี่น้อง
ตรงนี้
ไปเอาตั้งให้ก็ได้ เดี๋ยวบอกเอาในก็ได้ ตั้งอยู่นอกก็ได้สั่นนะก็เห็นเยอะ
อ้อมืด
ก็ไอ้โถนั่นนะ
แล้วเดี๋ยวแล้วสิไป
เวลาคอมด้วยนะมาเจาะไกลก็ได้ เอาข้างหน้า
มืดแท้นะ
ว่าหมูมา
โอเคตั้งไว้หั่นละโอเค
เออออนเกาอะเจอยากติตอ
<laughs> ตั้งลง นั่งลงนั่งลงก่อนเด้
ยา
<laughs> นั่งลงเด้อ
เจอยากติตอ
โอเคสบายดีอีกรอบเด้อสบายดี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 โอเค
สบายดี
กินข้าวกินปลาแล้วบ่
โดย
กินแล้วเนาะ แต่ได้มื้อนี้ก็ สิ ได้ซื้อไอ้ฝามาให้แล้วก็ซื้อพวกกระถางน้ำมาให้เนาะในนั้นก็สิมีขันอยู่3ขันเนาะเอาไว้ตั้งเวลาใส่ห้องน้ำเนาะก็ได้ซื้อ โถส้วมมาให้เพิ่นแล้วก็ซื้อ ไข่แตะหนึ่งแล้วก็ หมักเผ็ดเกลือแป้งนัวเนาะแต่ว่าน้ำปลาคือสิบ่ได้กินเนาะก็เลยว่าซื้อเกลือมาให้แทนเนาะ แล้วก็รองเท้าแต่บ่รู้ว่าใส่ได้หรือบ่แหละ
อะไร
ใส่ลองเบิ่ง
ว่าเลย เนี่ย
ของน้องน้อยนี่ใส่ได้หรือบ่มื้อน่ะ
ใส่ได้เลย
เปิดมันเบิก
กดสมัครเกินนะ กับเขา
เลือกเอาว่าอยากได้ใส่ได้อยู่บ่
แล้วก็
เบอร์หา ก็เลยกันเบอร์
ใหญ่บ่หรือน้อย
เริ่มเบอร์8 เบอร์8
บ่แปด
อ่ะ
ใส่ได้บ่
ใส่ได้
ได้
โอเค ก็มื้อนี้ก็ดีใจบ่เนี่ยกะ
โดย
เลย
อีกบ่กี่มื้อก็ได้ขึ้นอยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะ
เลย
โดย
แต่ว่าพวกไม้หยังเพิ่นไปตัดแล้วบ่ไม้ที่ว่าเฮาสิต่อแซกเอาหั่นนะ หรือว่ายังบ่
ตัด ยัง
ยังเนาะแต่ว่ารอให้ตัวนี้แล้วก็สิเพิ่นสิต่อให้เลยแม่นบ่ โอ้เสียงเพลงเนาะเนี่ย ก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็ จะให้ทั้งอ้ายและเอื้อยนะอวยพรให้ทั้งพระอาจารย์เพิ่นนำเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นทุเจ้าเนาะ ก็เบิ่งก็คือสิแบบ
อันไหน
ตกใจอยู่บ่
พริก
ตกใจบ่
โดย
ที่ว่าอยู่ๆก็ได้เฮือนได้ซ่านไปเนี่ยนะเนาะ ตกใจ แต่บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมื้อนี้บ่
พริก เบอร์5พริก
จักเว้าหยังเนาะเบ้าก็บ่เข้าใจกันได้นี่
บอก
<laughs> ก็ให้ อวยพรให้เพิ่นเด้อก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
อยู่ดีแม่ก็อายุวันคนยืน
อวยพร โดย
ความเจ็บจะให้ได้ความใครจะให้มีเด้อย่า
โอเคโอเคเนาะแต่ว่าทั้งเอื้อยสองคนนี่ก็อวยพรบ่เป็นบ่เลยจังได
บ่
บ่เคยอวยพรบ่
โดย
บ่จัก
ก็โอเคเนาะบ่าวเอกก็ สิอวยพรในทั้งพระอาจารย์เพิ่นนำเนาะทั้งเอื้อยและอ้ายเพิ่นก็อวยพรบ่เก่งปานใดก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
เออ
ก็หาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อขอพระอาจารย์เนาะขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยขึ้นเด้อขอให้เพิ่นเจริญเจริญเนาะ ก็ทั้งครอบครัวอ้ายก็ตอนนี้ไปก็ถ้าได้เฮือนซานใหม่ก็ขอให้พากัน ขยันทำมาหากินเนาะ แล้วก็เฮือนชานนี่ก็บริเวณไอ้ ไอ้เดินนี่ก็พากันทำความสะอาดเด้ออ้ายเด้อ เวลาเก็บเศษมงเศษไม้อีหยังหั้นนะ ให้
น่าจะตีกันขนาด
ทำความสะอาดแน่ว่าจังได้สะอาดสะอ้านไปนำเนาะเฮือนชานถ้าเราได้ไม้เราก็ทำความสะอาดมันหั้นนะมันจึงได้สะอาดสะอ้านขึ้นเนาะ ไปได้เรื่องหัวข้อหัวโคมนั่นไปซักใช้ได้อยู่บ่
จากได้
เจ้าได้อยู่
เออ
แต่ว่ายังทันมาจากไปบ้าน
ทันได้เอามาเนาะซักกับบ้านนี่ ก็โอเคเนาะวันนี้เนาะโดยสบายดีสบายดี
สวัสดี
<laughs> สบายดีสบายดีโอเคเดี๋ยวพาเบิ่งเฮือนเพิ่นอีกรอบเนาะ ก็ตอนนี้ก็ช่างเพิ่นก็กำลังมาเนาะ มาเฮ็ดไอ้นั่น
Puasa.
ก็ช่วงนี้มันก็ยังเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็เฮือนซานเพิ่นก็ขึ้นโครงแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ใหญ่สมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้บ่แอก็ได้ซื้อไอ้ ฝามาให้เพิ่นเนาะก็เท่าที่เห็นอยู่ต้นๆคลิปแหละพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ สังกะสีเนาะ33แผ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้มันก็เป็นเวลาอยู่ประมาณบ่ายโมงเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เพิ่นฮ้อนเนาะก็ยังว่าน่าจะเป็นช่วงบ่าย2หรือบ่าย3เนาะเพราะว่าเพิ่นสิได้ขึ้น มุงหลังคาแล้วก็ ฝาอาจจะยังบ่ทันได้ใช้เพราะว่าเพิ่นสิไปเลื่อยไม้ก่อนมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นสิไปเลื่อยไม้มาต่อไอ้แซกออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ สิได้ขอตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องนะก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นได้ช่วยสร้างไอ้เฮือนชาน ให้ทั้งครอบครัวไอ้สงแล้วก็ทั้งเอ้ยทองแล้วก็น้องตองนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสภาพเฮือนเก่าเพิ่นก็คือประมาณนี้แหละเพราะว่ามันก็ห้างแล้วก็ลุหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ขออวยพรให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแรงเด้อขอให้เพิ่นความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะก็ขอให้เพิ่น ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาของพระอาจารย์เนาะบ่แอก็บ่ฮู้ว่าจักสิอวยพรให้เพิ่นจั่งใดเนาะก็บ่แอก็เกรงใจเพิ่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยแล้วก็เจริญเจริญเนาะ ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องนะก็ขอกราบสบายดีเด้อ